หม่ซุ้มกูกกค่ะเมื่อในกรทบจำเขาหมยใส่แทงย้าค่ะนาะตอนต่างเมื่อในกอเขามีลองลีลิมาผักบัอ้วยก็เขาแทงยาวค่ะนาะ เมือในข้า,าเวเตะมาเฮ็ดเนี่ยลอกไล์ลงคลิปวิดีโอและล,ลงแคบหางในแฟนเพจในคะเนาะตอนตาก,ก็เลยดีสร้างแฟนเพจมาใหม่เลยไปหู้ลอกไล่ลงคลิปลงแคบหางไหนก็มาด้วยคลิปอัน,นไหนเลยคะเนาะตอนตาก,ก็เลยดีหู้เย่าหมอย,ย่าไหนก็ค้ามปนกว่าดเลยค่ะใครที่เข้ามาด้วยใหม่ในก็เด็กติกด,ดตามไปจ้อมค่ะนะเข้านาเดลยหันคลิปใหม่ๆอันที่เ้าลงไวปันค่นะเนาะอย่าก็เด็กัวใจปันแห้งใจเ้าจ้อมค่ะนะเ้าเดลยมีแห้งใจเฮ็ดคลิปมาลงปันอ้ยก็เขาแทงในคันเนาะ ตอนทำเมื่อในกอปารยตี้ไปมอในก็มาด้วยจ้ากันเลยค่ะสังพ้อแม่ก็มัดเลื่มกันเลยค่ะเนาะมากค่ะกูก็ข่มมาในก็ฮอเตมาเฮ็ดเหนีย่ยลอกไล่ลงแค่พังในเพจเพจค่ะเนาะหลายๆก็ก็แลบเตหมอยเอาค่ะตอนแนะต่ตก็เลยดีมอยก็มาด้วยคลิปในเลยค่ะเตะเขามาดีเฟซบุ๊กเขาค่ะเนาะาย,กายกัก็ฮาเต๊ะเขาก็ติเพจค่ะ มันหนังว่าคขาเด็ดลงแค่พางตีในเที่ยวส้ม m v i อันไหนค่ะเนาะเ้าก็เปาว่าเขาเด่ลงแค่พางอันนั้นก็คลิปวิดีโอเขาเต็กดีในขนาดเตกดีว่าโพสนนคะตีหางกําแ้มในขนาดเตกเขากว่าค่ะเ้าก็มันเดกขึ้นมากจังไลยค่ะเนาะเขาเต็กว่าดีว่าแค่พางเล็วิดีโออันไหนค่ะเต็กเขากว่าค่ะมันหนังว่าเขาเด่ดลงแค่พางในคะเนาะแค่พางอันไหนค่ะเนาะ มันนับว่าเข้าแต่ลงแค่ผ่านในขนาดจิ้มกว่าๆแล้วก็ฮอตเด็กทีว่าทัดกว่านันค่ะนะกำในเฮาตแต่มาเตรียมอีกหนึ่งค่ะเนาะเพราะว่าฮอตเตรียมยาวใหญ่ย่อคีบลุ่งลงคลิปวิดีโอก็เฮ็ดเหมือนกันค่ะเนาะเพราะว่าฮอตเตรียมบรรลุใจเฮาตยาวใหญ่ฮอตเด็กดีนะคะที่ดั้งเนินที่เตรียมไม่ว่าแช่นะคะเนาะ เพราะว่าเฮาเด็กดิเช่มันเด็กข er nah so ึ birth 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 ้นมาอันเจึงไหนคะเพราะว่ามันขึ้นมาอันเนค่ะนะอันตั้งเหนือในมันเด็กขึ้นว่าเป็นธรรมตาของมันเนาะมันเด็กขึ้นมาว่เหมือนจงว่าขึ้นธรรมตาอ่ารเลยเซงเงินค่ะเพราะว่าอันที่สองในเพราะว่าเฮาเด็กตีในโปรโมดก็เหมือนว่าเฮาเด็กจ้างให้เฟซบุ๊กโปรโมดบันเฮามันเด็กให้ใ้กวนหานคลิปเฮาน้ำมันเด็กให้ใ้กนหานเพจเฮาน้ำควยกับว่าเฮาเด็กเลยจ่ายเงินค่ะเนาะ ยันเบอจังนั้นอันในห้อมอย่าไปจิ้มค่ะเนาะห้าจิ้มอันที่มันขึ้นไว้ตั้งเนินในกุ้ยค่ะยก็ัวห้ามาเต็กแสนอันที่ว่าแช่เนี่ยค่ะเนาะประวัติห้าเต็กแค่ไหนเอาก็อันลิปวิดีโอห้าอ่ำนั้นก็แคบฮางเท่านั้นก็มันเด่นลงันค่ะกาในห้าเด็๋มาด้วยโพดอันที่ห้าลงมก่อนนันห้าเต็กใส่ดินเยค่ะอันที่ว่าแต่ไม่ว่าโพดในคณะเต็กเข้ากว่าค่ะเนี่ยค่ะอันที่ห้าลงมไว้ก็มันเด่นขึ้นจึงไลย ตีนาเยาค่ะเนาะกำแน่เพราะว่าเขาเคยให้เปิ่นหันนำนำค่ะนะเขาเต็กแชออกกว่าตีนะ่าเฟซบุ๊กเขาค่ะเนาะเขาเต็กดีเลยคะ่ะมันเดี๋ขึ้นมาเป็นทางเฟซบุ๊กเขาเขาก็เต็กแชให้กวนในเฟซบุ๊กเขาหันนะคะเนาะเย้าก็เพราะว่าเขามีกลุ่มก็เขาเต็กแชลงในกลุ่มมันเดี๋ยวให้ใครกวนหันนำเย้าก็เดี๋มีกวนมาติดตามปันแผ่นเพจเขานำขึ้นนะคะเนาะอันนี้ก็ เป็นล็อกไลฟ์เฮ็ดให้กดติดตามเพิ่มขึ้นในแฟนเพจนะคะเนาะนอนตาก็หลายดีสร้างแฟนเพจมาแล้วติอํามีกดติดตามค่ะเนาะยันเพื่นนอมมน,ยยน,น,นงนั้นเฮาหลุดเลยใกล,ล้ลงบันแคปหางใกล,ล้ลงบันคลิปจังไหนกูก็ค่คะอันนี้ก็เป็นล็อกไลฟ์ ลงแคบหางอํานั้นก็ลงคลิปวิดีโอดินในแพนเพจใน,น,นคะคนาะตอนตาก,ก็ไหนได้สร้างแพนเพจใหม่ก็ลงจึงในขนาดกูโก็นะใน,น,นก็มีลอกไล์ลงแพนเพจมาผักปันค่ะเนาะตอนตาก,ก็ไรดีใครให้เขาลงบันลิปลอกไล่อันลเลย์ใน,นก็แจมคอมเมนต์ไว้ลยเตอร์คลิปคณะนะปาะว่าเป็นรองอันดีข้าหฮู้นแะต่มาให้ลงบันกูโก้ค่ะ ตดยมาถึงดีนยายเาก็เขาวานว่ากูก้เขาก็ตีหุล่องลอยลงมันเหยีะดเคะเนาะตอนตาภายที่สร้างเป็นเพจมาตาข,ขายของออนไลน์หืออํานั้นก็ตาลงคลิปวิดีโอเใจนใไนหือในก็อ่าให้คาดใจเฮ็ดก่อนนะคะเนาะเฮ็ดใหม่ๆได้ก่อนแล้วเดี๋ยวอําไปมีคนติดตามนะคะเนาะเพราะว่าเฮาลงปั่นแคบทางที่ติดเอคลิปวิดีโอปั่นเนก็ติดจังไลยก็ติดตามนําอยู่นะคะนเนาะยันเพื่อนฉันค่ะเฮาปั่นแห้งใจกูก้ค่ะสิบคาดใจกว่าคะ่ะเนาะ ย่อกอสังคิปในมีพรอนดีในกอเต็กใช่ฮหกนต่างก็ไยถอมเไยหูจ้อมกันสีกรรมขนาดกุกนต้องตามมาในก็อึินหรือไว้ดีในก่อนยาอค่ะเท่ากันใหม่นะ